โอเคครับวันนี้นะฮะพาลูกบ้านนะครับผม พาลูคัสนะฮะลูกบ้านครับลูคัส พาลูคัสมาตกปู
พ่อให้ลูกค้าจับสิ
ลูคัสได้ปูไหมเอ่ย อันนี้วางกับวางกับดักไว้เมื่อวานเย็นนะฮะ โอเคเยี่ยมมากลูคัส show me show me
ฟรีครับ
โอ้เยี่ยม อ่า พาบักสีดามาตกปูนะครับวันนี้ <laughs> ม่วนบ่
ม่วนไหม
เออโอเคฮะ เทลงมาเลยครับนี่ฮะพา ลูกบ้านบักสีดาฮะฝรั่งนะผมมาทำสดๆเลยครับผม อือหือ
มีหน้าว่าทำไม
ขยับขยับหน่อยระวังมือด้วยนะลูคัสโอเคครับ เออเอามันออกมาเอามันออกมา โอเคมากครับวันนี้โอ้โห โฮมสเตย์แท้ๆนะฮะ ใครอยากได้ feel นี้มาที่บ้านเราเลยครับผมที่วิวธารานะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปเลยได้ครับ
สาม สี่
โอเคนะฮะ พาลูกบ้านมาตกปูไว้เมื่อวานเย็นนะเช้านี้มาเก็บปูฮะ
โฟ
สนุกสนานครับผม
โอ้โห
<laughs> โอเคฮะ
ทำไม่เป็น
<laughs> ระวังนะครับระวังมือนะครับโอเคนะฮะโอ้
อ่ะลูคัสมา
บ่อตกปูจุกกรูของผมก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับอยู่ใกล้ๆบ้านอยู่ใกล้เครื่องเล่นนี่แหละครับอยู่ใกล้ที่พัก โอเคนะฮะ ลูกบ้านมาทำกิจกรรมตกปูนะครับสนุกสนาน have fun นะครับโอเคสวัสดีสวัสดีครับไว้พบกันครับ